ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาทำขนมปังปิ้งกัน ก่อนอื่นเราก็จะแงะเนยมาเตรียมเอาไว้ก่อนครับ ลำดับต่อไปก็จะนำขนมปังของเราออกมา นำขนมปังใส่เข้าไปในเตาปิ้งแบบนี้ ขนมปังอยู่ในเตาปิ้งโอเค ขนมปังเหลืองทอง นำขนมปังที่ปิ้งเสร็จจะเอามาทาเนยแบบนี้ ขั้นตอนถัดมา จะบีบนมลงไปบนหน้าขนมปัง ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ